สวัสดีครับอยู่กับผม Captain Kid Kit นะครับ วันนี้เราจะมาต่อโมเดลฉากรถรกร้างกันนะครับรถพังๆโอเคจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลย เอาละนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาปรับ pigment เพิ่ม texture ให้กับพื้นดินของเรานะครับ เพราะว่า pigment เนี่ย บางทีที่พื้นดินของเรามันจะยังมีแบบเขาเรียกว่าสีอะคริลิกที่มันยัง ทาแล้วมันยังบางๆอยู่ครับ มันยังจะเห็นพื้นปูนซีเมนต์นะครับ พื้นปูนของเราปูนปลาสเตอร์นะครับ มันจะเป็นโปร่งแสงนิดหน่อย เราก็เลยเอา ไอ้เจ้า pigment เนี่ยนะ มาทาให้มันดู เขาเรียกว่ามี texture เพิ่มมากขึ้นนะครับ ดูดีขึ้นนั่นแหละ โอเค ดูกันต่อเลย แล้วก็เจ้า pigment เนี่ยมันมีทักษะพิเศษของมันก็คือ การที่ว่า ใช้จุ่มน้ำนิดหน่อยแล้วก็ดีดดีดดีดตรงล้อรถเหมือนกับนึกออกใช่ไหมครับ เวลารถมันดีดอะครับ ดีดน้ำมันก็จะฟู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 แล้วมันก็จะเป็นรอยดินนะครับ นั่นแหละจะสวยๆอย่างคันนี้แท็กเตอร์ผมก็ทำนะแล้วฉากนี้ผมไม่ได้ถ่ายมันสวยนะ ตอนแรกๆที่ผม ได้อุปกรณ์มานี่นั่นผมก็ทำฉากนี้นะครับทุกคนไปดูกันต่อเลยเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มทำการโรยหญ้าแล้วนะครับ ผมเป็นการที่ว่าเอาไม้ตียุงอันเก่าของผมเนี่ยมาโรยหญ้านะครับ เหมือนเดิมเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบไว้ข้างๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเสริมโฟมด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะปักต้นไม้เนาะ คืออันนี้ผมก็ยังไม่ได้เสริมโฟม เดี๋ยวค่อยเสริมนะครับ โอเค ไปดูต่อเลยแล้วกันนะครับ และนี่นะครับ นี่ก็คือผงโรยต้นไม้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นหญ้านะครับ สีเขียวกับสี น้ำตาลนะ สีเขียวธรรมชาติกับสีน้ำตาลดินๆหน่อยนะครับ เหมือนทะเลทรายกับเขียวปกติทั่วไปนะครับ ก็ในวันนี้ผมจะใช้สีเขียวเยอะกว่านะ แล้วก็สีน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็ใช้กาว TOA เหมือนเดิมนะ ใครจะผสมน้ำหน่อยก็ได้ แต่ผมไม่ผสมมันแล้วกันนะ จะทาทั่วๆเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันต่อเลย นี่นะครับจะเริ่มทำการโรยแล้วโรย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 หลักการไฟฟ้าสถิตนะครับทำให้หญ้าตั้งขึ้นนะครับ เป็นการถ่ายเทประจุบวกกับลบนะครับ เอาละโรยโรยไปเรื่อยๆเลย คือนี้เหลือเนาะเพราะว่าหญ้ามันแพงนะครับ เวลาเนี่ยผมจะต้องใช้ถาดรองเป็นสีขาวๆอันนี้ขอโทษด้วยนะมุมกล้องมัน พลิกผันไปหน่อยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ แต่ว่าเนี่ยแหละ ก็เลยต้องใช้ถาดรองไว้ เพราะว่ามันเสียดายตังค์อะหญ้ามันแพงนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเคาะๆแล้วก็เอาไปใส่ถ้วยเหมือนเดิม เพราะว่าสีที่เราผสมมันจะต่างกันใช่ไหมครับ ผมจะมีถ้วยอีกอันนึงใส่ไว้เป็นแบบเหมือนกับสีอื่นนะครับ แล้วก็อาจจะมีเศษสิ่งปฏิกูลไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ตะแกรงมันจะร่อนออกมาแค่หญ้าส่วนเศษสิ่ง ปฏิกูลที่เหลือ ก็สามารถเอาทิ้งลงถังขยะได้เลยนะครับ สบายๆครับผม โอเค ตอนนี้ผมปรับมุมกล้องแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่คือพื้นหญ้าของเรา แต่ว่าเวลาเราทำความสะอาด ใครมีเครื่องดูดฝุ่นก็สามารถดูดได้นะ แล้วก็หรือจะเป่าก็ได้ ใช้ที่บีบๆ หรือจะใช้เครื่องดูดฝุ่นเป่า หรือจะใช้ปากเป่าก็ได้ แล้วก็ สำหรับผมนะมันจะมีเหลื่อมเล็กๆอะผมใช้พู่กันปัดก็ได้นะครับ ปัดไปมันก็จะตกมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็จะตกมา อาจจะใส่ตะแกรงหรือจะใส่ถาดเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ได้หมดเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ปัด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 ไปเลย ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างนี้เลยเนาะเป็นอย่างนี้เลยเสร็จแล้วก็จะได้หญ้ากลับคืนมา ไม่เสียหายเลยมากแล้วครับอาจจะหายไปเส้นสองเส้นเพราะมันก็เกินอยู่แล้วแหละแต่ว่า ก็คุ้มค่านะครับ ไม่สิ้นเปลืองครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นพุ่มหญ้าเนาะผมทำเอาไว้ตั้งนานแล้วแหละก็คือเอากาวทาให้เป็นก้อนๆหน่อยเสร็จแล้วก็โรยไปหลายๆครั้งนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นพุ่มหญ้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะ นี่เป็นอย่างนี้ตะกี้เนาะโอเคไปดูต่อเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นี่เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ อย่างนี้ อันนี้ยังไม่ได้แปะพุ่มหญ้านะ นี่คือพุ่มหญ้าผมแปะไปแล้วแหละแถวนู้นแต่ว่าผมลืมถ่ายให้ดูขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวก็ไปดูตรงหน้าผลงานแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค หน้าปกก็มีแหละ <laughs> เป็นรูปผลงานอยู่แถวๆหินก้อนนั่นแหละ หินก้อนที่เห็นอยู่ก้อนเดียวในนั้นแหละ โอเคนะ ติดอยู่แถวๆนั้นนะครับ ไปดูต่อว่า พอโรยหญ้าเสร็จนะมันจะเป็นยังไงนะครับ ไป สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดlikeกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้captainด้วยนะครับ อย่าลืมดูคลิปต่อไปของcaptainและกดติดตามดูคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย